อ้าย เยียะธุรกิจเป๋นจาใดพ่อง
อ๋อ ธุรกิจผมเริ่มต้นจากเงิน 3,000 ใช้เวลา 2 ปี
แล้วเดี๋ยวนี้เหรอ เป๋นได
เป็นหนี้ 3 ล้านครับ
โอ้
You make me feel so.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทิติชัย สุขวรรณครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ ศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูนะครับ สาขา ทรบไฟฟ้านะครับ อาชีพทำงานอิสระครับ รถตัดอ้อยครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมก็ทำงานอิสระครับ รถตัดอ้อยครับ ผมก็ทำงานช่วยพ่อช่วยแม่นะครับ ขับรถตัดอ้อย เดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูภายในครับ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ ในรถตัดอ้อยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีจอยสติ๊ก แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ พอดีไม่มีคนถ่ายให้นะครับ อันนี้ก็เป็นโทนเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มต่างๆ นะครับ ของรถตัดอ้อย นี่ก็เป็นสวิตช์กุญแจ นี่ก็ออปชั่นต่างๆ นะครับ ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเรียนช่างไฟ ทำไมมาขับรถตัดอ้อย ทำไร่ ทำสวน
ฮัลโหล โทรมาหยังวะนี่ ฮะ กูแสดงหนังอยู่ หนังอัน บู๊ทั้งวันฟันทั้งเรื่องแหม คนตัดอ้อย 2 แหม เออ เออ เท่านี้ละ เฮ้ย
พวกผู้สาวเขาบ่มักดอก เงินเดือนโชเฟอร์รถ5-6 ล้าน เขาก็มักพวกบัญชีพู้นแหล้ว นั่งโต๊ะหรูหรู เงินเดือนล้านห้า จบ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ